ลำดับแรก ที่รบกวนน้องอ่า บอกชื่อชั้นแล้วก็ตำแหน่งที่ลงสมัครด้วยครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิตรพัฒน์ศิริเขตกร ชื่อเล่นชื่อว่าไตเติ้ลครับ อยู่ชั้นม สี่ทับหนึ่ง เป็นผู้ลงสมัครประธานคณะสีศิวาลัยหมายเลขสองครับ
อ่าลำดับแรกที่รบกวนขอให้น้องอธิบายวิสัยทัศน์และก็นโยบายของน้องหน่อยครับ
วิสัยทัศน์ผมนะครับก็คือ Title T I T L E ครับ T ตัวแรกครับคือ Tolerance ผมและทีมเมื่อเราเจอปัญหาและอุปสรรคต่างๆในการทำงาน เรามีความอดทนในการทำงาน เพื่องานออกมามีคุณภาพมากที่สุดครับ I Imaginative ผมจะนำความคิดสร้างสรรค์ของตัวผมเองและของคนในทีมมาใช้เกิดประโยชน์เพื่องานออกมามีความสมบูรณ์มากที่สุดครับ T ตัวที่สองครับคือ Trustworthy ผมจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจของคนในคณะสี โดยการที่ผมจะทำตามนโยบายที่ผมได้ตั้งไว้ให้สำเร็จครับ L Leadership ผมจะเป็นผู้นำที่ดี โดยการที่ผมจะตั้งและกำหนดกำหนดเป้าหมายในอนาคต และผมจะบรรลุเป้าหมายนั้นอย่างมีประสิทธิภาพครับ E Energetic ผมและทีมเรามีความกระตือรือร้นในการทำงาน เพื่อพัฒนาคณะสีศิวาลัยของเราครับ นโยบายผมนะครับทั้งหมด สี่ ข้อครับ ข้อแรกครับคือ พวกเราจะจัดทำสื่อโซเชียลสำหรับประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับคนในคณะสีครับ ข้อ สอง พวกเราจะจัดตั้งจัดตั้งรายกลุ่มเพื่อตรวจสอบความสะอาดและความเรียบร้อยภายในคณะสีครับ ข้อ สาม พวกเราจะนำขยะจากห้องเรียนในคณะสีของเรานำมาขาย แล้วก็นำเงินเข้าสู่คณะสีครับ ข้อ สี่ ครับ คือเราจะจัดทำจัดทำการประชุมภายในคณะสีเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับปัญหา และก็และก็แลกเปลี่ยนความรู้ในคณะสีครับ
อ่านโยบายข้อหนึ่งของน้องนะครับจะทำสื่อโซเชียล กระจายข่าวสารคนภายในคณะสีจะทำสื่อโซเชียลนี่คือจะทำสื่อโซเชียลทางไหนบ้างครับแล้วก็กระจายข่าวสารเรื่องอะไรบ้างครับยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับ
สื่อโซเชียลที่ผมจะทำนะครับ ก็จะเป็น ไอ จี Facebook และกลุ่ม ไลน์ ครับ ส่วนข่าวสารที่จะลงในในเพจทางนี้ผมจะลงข่าวสารเกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นของทั้งในโรงเรียนและของนอกโรงเรียนครับ และอาจจะเป็นการ รณรงค์แล้วก็ให้ความรู้ในเพจครับ
แล้วจุดประสงค์ที่สร้างเพจอะครับเพื่ออะไรครับ
เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่สำคัญให้กับคนในคณะสีครับ
แค่ข่าวสารที่สำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าแค่ข่าวสารที่สำคัญนะครับแล้วทำไมนักเรียนของภายในคณะสีของน้องอะทำไมถึงดูผ่านเพจโรงเรียนหรือดูผ่านเพจของสภานักเรียนไม่พอเหรอครับ
ผมสร้างเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งให้ให้กับคนในในคณะสีครับ เพื่อเพิ่มการประชาสัมพันธ์มากขึ้นครับ
งั้นก็แสดงว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องดูเพจน้องก็ได้หรอ
เอ่อผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องข่าวสารอย่างเดียวครับผมเป็นการรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้ด้วยครับ
น้องมีช่องทางไหนบ้างครับ
เฟซบุ๊ก ไอ จี และกลุ่ม ไลน์ ครับ
กลุ่มไลน์จะทำยังไงครับ
กลุ่ม ไลน์ ก็ผมจะจัดทำในตามนโยบายข้อที่สองผมนะครับคือจะทำกลุ่ม ไลน์ ผมจะมีทีมงาน สี่ถึงห้า คนแล้วผมก็จะนำตัวแทนห้องของแต่ละห้องในคณะสีห้องละ หนึ่งถึงสอง คนครับเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ไลน์ นี้ แล้วก็จะให้ตัวตัวแทนห้องที่เลือกมาเนี่ยเอ่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารไปสู่ห้องของตัวเองด้วยครับ
ตัวแทนห้อง ตัวแทนห้องคือให้แต่ละห้องส่งตัวแทนมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่งตัวแทนที่มีความรับผิดชอบหรือไม่ก็จะเป็นหัวหน้าห้องก็ได้ครับ
ครับน้องทำกลุ่มไลน์ตรวจตาความสะอาดเนี่ยน้องจะตรวจตายังไงครับ
ผมจะตรวจตราโดยการที่จะให้ตัวแทนห้องเนี่ยถ่ายรูปของห้องห้องตัวเองมาส่งทุกเย็นครับอ่าก็จะเป็นถ่ายรูปห้องทุกอ่าทุกมุมเลยครับแล้วก็จะถ่ายเลขห้องตัวเองมาด้วยเพื่อ เพื่อความแน่ชัดครับแล้วก็เราก็จะมีทีมงานตรวจสอบความสะอาดแล้วเราก็ส่งสรุปลงในกลุ่มว่าห้องนี้เป็นยังไงห้องนี้เป็นยังไงครับ
แล้วถ้าสมมติว่ามันมีบางห้องแบบว่าไม่ถ่ายรูปมานี่จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะ
เอ่อในส่วนนี้เราก็จะให้ทีมงานเราเข้าไปคุยนะครับส่วนถ้าเขายังไม่ทำจริงๆผมก็จะเข้าไปคุยครับเข้าไปคุยเขาด้วยเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ทำแล้วผมก็จะโน้มน้าวให้เขาทำครับบอกถึงข้อดีข้อเสียของการทำนโยบายนี้ครับ
แล้วถ้ารูปมันซ้ำอะครับ
รูปซ้ำยังไงเหรอครับ
ถ้าสมมติว่ามีห้องห้องหนึ่งแบบอ่ะสมมติวันจันทร์มีห้องหนึ่งถ่ายรูปเก็บไว้แบบห้ารูป แล้วก็แบบส่งรูปวันเดียวกันให้น้องแบบวันอังคารก็ใช้รูปนี้วันพุธก็ใช้รูปนี้วันพฤหัสก็ใช้รูปนี้ น้องทำไงครับ
อ๋อในส่วนนี้คือผมจะให้ถ่ายรูปในหลายๆมุมของห้องครับ
แล้วไอ้หลายมุมของห้องนี่คือส่งทีเดียวก็คือส่งหมดเลยใช่ไหมฮะ หรือยังไงหรือว่าเก็บว่าที่อย่างละมุมคือ อ่าเอาง่ายๆก่อนก็คือก็คือหลายมุมนี่คือส่งทีเดียวของวันนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่า มันถ่ายมีห้องนึงถ่ายหลายมุมแต่ว่าเป็นวันวันเดิมอะวันจันทร์ถ่ายหลายมุมจัดเลยแล้วก็ ถ่ายไว้ห้ารูปอย่างเงี้ยแล้วลงวันละรูปจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นี่น้องจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอะ
อ่าในส่วนนี้ผมก็จะให้ทีมงานเข้าไปตรวจสอบนะครับก็ เอ่ออาจจะเป็นถามถึงคนในห้องว่ามันตรงนี้มันถูกไหมว่ามันมันใช่วันนี้จริงๆหรือไม่ครับ
ก็คือทีมงานของน้องก็ต้องลงเข้าไปตรวจด้วยตัวเองใช่ไหมครับถ้าอย่างนี้อ่ะถ้าสมมุติว่าทีมงานของน้องต้องลงเข้าไปตรวจแล้วอ่ะแล้วทำไมน้องแต่ละห้องถึงต้องส่งรูปมา ในเมื่อน้องบอกว่าเออในบางกรณีน้องไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเป็นรูปจริงปัจจุบันหรือเปล่า
ก็ในการที่จะส่งคนลงไปตรวจเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องไปส่งทุกครั้งก็เอาเฉพาะเคสที่อาจจะมีความน่าสงสัยว่าเขาส่งรูปซ้ำครับ
แล้วน้องจะแจ้งผลยังไงครับ
แจ้งผลเรื่องความสะอาดใช่ไหมครับความเป็นระเบียบใช่ไหมครับเอ่อผมก็จะมีทีมงานสรุปผลว่าห้องนี้เป็นยังไงห้องนี้เป็นยังไงครับ
น้องมีเกณฑ์อะไรดูบ้างครับว่าแบบห้องนี้สะอาดห้องนี้ไม่สะอาด
อ่าเรื่องขยะภายในห้องเรื่องเศษขยะแล้วก็รวมถึงเรื่องความระเบียบของโต๊ะในห้องเรียนด้วยครับ
เราถ้าสมมุติว่าคนภายในคณะสีมีคนมาพูดประมาณว่า อ่าห้องของน้องอ่ะดำเนินการแล้วก็แบบตรวจความสะอาดของทุกห้องอ่ะแต่ว่าเป็นปัญหาที่ห้องของน้องเองอ่ะไม่สะอาด น้องจะมีการแก้ปัญหาในเรื่องนี้ยังไงครับ
อ่าผมก็จะบอกแนวทางการ การแก้ปัญหานี้ก็เรื่องความสะอาดนะครับก็บอกแนวทางว่าเราควรทำไงให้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 ห้องสะอาดควรจัดการระบบระเบียบยังไงในห้องครับ
เอ่อพี่ขอถามในเรื่องของนโยบายข้อที่สามนะครับนำขยะจากห้องเรียนของคณะสีไปขายและนำเงินเข้าสู่คณะสีนะครับ นำขยะไปขายนี่คือขขยะชนิดไหนบ้างครับ
อ่าเป็นขวดพลาสติกแล้วก็กระป๋องน้ำอัดลมที่สามารถรีไซเคิลได้ครับ
เราจะแยกเก็บไว้ที่ไหนครับ
เอ่อในส่วนนี้ผมก็จะแจกถุงดำภายในห้องเรียนก็เอาขยะพวกนั้นใส่ในถุงดำแล้วก็เก็บไว้ในห้องเรียนครับ
น้องจะไปเก็บ
เอ่อผมจะมีการเก็บในทุกวันศุกร์ของแต่ละอาทิตย์ครับ
แล้วน้องรู้ข้อมูลกับการขายขยะอะไรพวกนี้ไหมครับ
เอ่อในส่วนนี้ผมได้ติดต่อฝ่ายที่ผมจะขายให้เขาแล้วครับผมได้ติดต่อไปแล้วครับ
ยังไงบ้างครับ
เอ่อบุคคลที่ผมจะขายขยะให้ครับคือประธานสมาคมผู้ปกครองคือลุงตู่นะฮะนั่นนั่นเองครับผมคิดว่าเขาเป็นบุคคลที่รู้ความสำคัญในส่วนนี้ผมคิดว่าเราสามารถจัดการส่วนนี้ได้ดีครับแล้วผมก็มีทีมงานสำหรับในส่วนนี้ครับ
ก็คือจะไปพูดคุยกับลุงตู่หรือว่าเคยแบบสอบถามไปแล้วครับอย่าง
อ่าคุยไว้แล้วครับ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยครับสมมติว่าถ้าเราใส่ถุงดำออกไปอ่ะแล้วในขวดแล้วก็ทั้งขวดพลาสติกอะครับแล้วก็ ขวดต่างๆอะมันมีน้ำหลงเหลืออยู่ซึ่งมันส่งผลให้เหมือนแบบอาจจะมีมดหรือว่ามีสัตว์เข้าไปกินอ่ะเราจะมีการแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงครับ
เอ่อในส่วนนี้ผมก็จะประชาสัมพันธ์ให้ให้กับให้กับคนในคลาสสีตั้งแต่แรกเลยว่าในขวดนั้นต้องเป็นขวดเปล่ามันต้องไม่มีน้ำหลงเหลือในขวดครับ
งั้นแสดงว่าเขาก็ต้องทำความสะอาดขวดก่อนที่จะเก็บใช่ไหมครับ
ก็ไม่เชิงอย่างนั้นครับคือเราก็กินน้ำในขวดนั้นให้หมดครับไม่จำเป็นว่าต้องสะอาดแบบใช้น้ำล้างครับ
แล้วถ้าเป็นน้ำหวานล่ะครับ
ก็ในส่วนนี้ก็เราสามารถนำมาล้างได้อีกทีครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นน้ำเปล่าที่แบบขวดเหลือเหลือครึ่งขวดหรือเต็มขวดหรืออะไรเงี้ยน้องจะเอาน้ำที่เหลือเนี่ยไปไว้ไหนอะ
เอ่ออย่างที่ผมว่าไปนะครับคือผมจะประชาสัมพันธ์ตั้งแต่แรกแล้วว่าในขวดนั้นต้องเป็นขวดเปล่าครับ
แล้วถ้ากินไม่หมดอ่ะแล้วจะเราต้องการให้เป็นขวดเปล่าน้องจะเอาน้ำตรงนั้นไปทำอะไรอะ
ถ้าเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมครับ
เปล่าขวดน้ำเปล่ากินเหลือเจอใต้โต๊ะอะไรเงี้ยแล้วเราต้องการเป็นขวดเปล่าใช่ไหมเราจะเอาน้ำตรงนั้นไปทำเอาไปเอาไปทำยังไงอะ
เอ่อแต่ว่าผมเนื่องด้วยเอ่อสถานการณ์โควิดแล้วผมคิดว่าน้ำส่วนนั้นก็ไม่สามารถนำมาใช้ต่อได้ผมคิดว่าอ่าเราสามารถเทลงท่อระบายน้ำได้ครับ
น้องครับน้องบอกว่าน้องจะเอาขวดพลาสติกไว้ที่หลังห้องถูกไหมครับ
ถูกครับใส่ในถุงดำครับ
อ่าพี่อยากรู้ว่าคือโรงเรียนนะครับมันมีมาตรการเกี่ยวกับว่าหลังห้องคือแบบในห้องอ่ะให้มีความสะอาดให้ไม่มีแบบไม่มีขยะไม่มีอะไรเลยอะครับน้องคิดว่าการที่เอาถุงเอาขวดน้ำอ่ะใส่ในถุงดำแล้วเก็บไว้หลังห้องอ่ะมันจะทำให้ห้องสกปรกไหมครับ
ไม่แน่นอนครับเพราะว่าในส่วนเนี้ยผมจะ บอกกับทางประชาเอ่อประชาสัมพันธ์ไปในห้องในคณะสีว่าเราต้องเก็บเป็นที่เป็นหลักแหล่งแล้วผมก็ในส่วนนี้ผมก็จะติดต่อกับทางโรงเรียนด้วยครับว่าจะมีพื้นที่พื้นที่หนึ่งสำหรับเก็บถุงขยะนี้ครับ
ติดต่อกับทางโรงเรียนแล้วถ้าทางโรงเรียนไม่อนุมัติล่ะครับ
เอ่อ ผมคิดว่าเราก็สามารถเก็บได้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเรามีถุงขยะเนี่ยเก็บเป็นหลักเป็นแหล่งผมว่ามันจะทำให้คนในคนในห้องเนี่ยทิ้งขยะได้เป็นที่เป็นทางครับทำให้ห้องไม่สกปรกครับ
มันมันจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคหรือเปล่าครับน้อง
ไม่แน่นอนครับเพราะขวดเพราะว่าขยะที่จะทิ้งเนี่ยก็เป็นเฉพาะขวดเปล่าครับ
แล้วน้องมั่นใจได้ไงครับว่าทุกห้องในคณะศิลป์ของน้องจะแบบเก็บเป็นหลักเป็นแหล่งอะครับแบบมั่นใจได้ไงว่าห้องของแต่ละห้องมันจะสะอาดอะ
แน่นอนครับเราผมสามารถตรวจสอบได้จากนโยบายข้อที่สองครับ
ครับเอ่อ น้องบอกว่าน้องจะเก็บขยะไว้หลังห้องใช่ไหมถึงแม้จะจัดการอะไรดีใช่ไหม
ครับ
เออตรงนี้ตอนนี้ปีที่แล้วที่พวกพี่ได้ทำเรื่องเลือกตั้งกันก็ มีเก็บของไว้หลังห้อง รองเขาก็บอกรองฝ่ายบริหาร ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นฝ่ายบริหารทั่วไป เขาไม่ให้เอาไว้หลังห้องอะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นมาถึงถึงตอนนี้ด้วยแล้วน้องจะจัดการยังไงครับ
ถ้ามันไม่ได้จริงๆใช่ไหมครับผมคิดว่าเราอาจจะ นำขยะส่วนเนี้ยเอ่อเก็บรวมไว้ในในใต้ตึกของแต่ละตึกครับ
ครับ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าคนในคณะสี่ของน้องไม่ยอมทำตามนะคะ จะแก้ปัญหายังไง
ทำตามนโยบายข้อที่สามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่เอ่อให้เก็บศพอะไรพวกเนี้ย
เอ่อ คือผมสามารถตรวจสอบได้ก็ตรวจสอบได้จากนโยบายข้อที่สองเลยคือก็จะมีการส่งรูปในห้องมาตรวจในกลุ่มไลน์ครับคือผมสามารถจัดการได้ว่าห้องไหนไม่ทำห้องไหนทำคือผมสามารถ เอ่อสามารถเข้าไปคุยได้ครับ
เอ่อพี่ขอถามสั่งนโยบายข้อที่สามนะครับพอหลังจากที่น้องอ่ะเอ่อนำขยะไปขายแล้วอ่ะเงินที่น้องได้กลับมาน้องจะเอาเงินส่วนเนี้ยไปทำเรื่องอะไรครับ เอ่อพี่เห็นว่าเรา มีการจัดการเรื่องขยะเนาะพี่อยากถามว่า น้องมีความคิดยังไงครับกับเรื่องของขยะที่เป็นขยะติดเชื้อครับพวกแมสอะน้องจะมีการแยกหรือจะมีการจัดเก็บหรือจะช่วยรณรงค์ไหมครับภายในคณะสี
ได้ครับผมจะอาจจะเป็นการจัดการในส่วนนี้เพิ่มเรื่องการจัดเก็บในขยะส่วนนี้แล้วก็จะเป็นการ อาจจะทำกิจกรรมรณรงค์ภายในเพจตามนโยบายข้อที่หนึ่งครับ
น้องครับจากที่น้องอยู่คณะศรีศิวาลัยมาทั้งหมดสี่ปีแล้วนะครับน้องเพ่งเล็งเห็นปัญหาอะไรของคณะศรีศิวาลัยที่น้องอยู่บ้างครับและน้องอยากแก้ไขปัญหาอะไรถึงได้มาลงสมัครประธานคณะสีครับ
ก็นะครับปัญหาหลักๆที่ผมเห็นเลยคือปัญหาการ การมาสายปัญหาแล้วก็ปัญหาขยะในห้องเรียนครับ ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาที่ ใหญ่มากแต่ในส่วนของปัญหาเรื่องการมาสายเนี่ยเอ่อผมคิดว่าปัญหาส่วนนี้มันก็เป็นปัญหาส่วนบุคคลแต่ผมก็จะพยายามแก้ปัญหาส่วนนี้ให้มันดีที่สุดครับ
น้องครับพี่ขอไปนโยบายข้อที่สี่ก่อนนะ น้องบอกว่าจะมีประชุมในคณะสี่ ความถี่เท่าไหร่ครับ
ทุกต้นเดือนครับ
แล้วเนื้อหาในการพูดในประชุมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ในการประชุมนะครับเราก็จะเป็นการพูดคุยพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาในคณะสีคือให้ตัวแทนห้องเสนอปัญหามาว่า ในห้องของน้องอ่ะในห้องของน้องหรือของพี่ๆเนี่ยคือประสบปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งมาได้แล้วก็อาจจะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เชื่อมความสำคัญเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนในคณะสีครับแล้วก็จะมีการ แจกแจงนโยบายในข้อที่สามครับอาจจะเป็นการเรื่องรายรับรายจ่ายภายในคณะสีแล้วก็แจกแจงเรื่องเพจประชาสัมพันธ์ในนโยบายข้อที่หนึ่งครับ อ่าแล้วก็ผมคิดว่าที่สำคัญเลยคือเราจะมีการประกาศประกาศรางวัลในทุกๆเดือนรางวัลสำหรับห้องเรียนสะอาดดีเอ่อห้องเรียนสะอาดดีเด่นแล้วก็ห้องเรียนที่สามารถอ่านำขยะไปรีไซเคิลได้มากที่สุดครับ
แล้วอย่างนี้แล้วเราต้องจัดที่สถานที่ตรงไหนหรือว่าทางแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าในส่วนที่ประชุมนะครับผมก็ใช้การประชุมในกลุ่มไลน์ในข้อที่สองเลยครับ
แล้วถ้ามีห้องใดห้องหนึ่งที่ไม่มาประชุมอะครับแบบไม่มีตัวแทนไม่มีอะไรมาเลยครับ
ในส่วนนี้นะครับคือผมจะมีทีมงานที่สำหรับสรุปการประชุมในแต่ละครั้งลงในไลน์กลุ่มอยู่แล้วครับ
แล้วแล้วถ้าเขาไม่
งั้นก็
ถ้าเขาไม่อ่านนะครับ
ถ้าเขาไม่อ่านเหรอครับ
เขาก็คือถ้าเขาไม่อ่านเขาก็จะไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมครับ
เอ่อในส่วนนี้ผมว่าถ้าเขาไม่อ่านเนี่ยผมก็สามารถเอ่อเข้าไปในเข้าไปคุยส่วนตัวเขาว่าทำไมถึงไม่อ่านหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่อ่านแล้วเราก็บอกเหตุผลว่า เอ่อบอกข้อดีข้อเสียของการทำนโยบายเนี่ยมันดียังไงซึ่งผมว่ามันทำให้เขาอยากทำนโยบายนี้มากขึ้นครับ
และไอ้การประชุมที่น้องว่าเนี่ยมันจะจัดตอนเวลาไหนล่ะครับ เวลาเรียนหรือว่าเวลาข้างนอกครับ
เอ่อการประชุมเนี่ยผมจะจัดจัดเวลาประมาณสอง สองทุ่มสองทุ่มครับ
แล้วถ้าเกิดแบบมีคนไม่ว่างอย่างเงี้ยจะทำยังไงอะ
อ่าอย่างที่มีพี่คนหนึ่งได้ถามนะครับคือถ้าเขาไม่ว่างมาฟังการประชุมครับคือเรามีการสรุปสรุปการประชุมลงในไลน์กลุ่มอยู่แล้วครับ
งั้นถ้าเราบอกว่าสมมุติว่าเรามีการสรุปการประชุมอยู่แล้วอะครับแล้วหลายๆคนเขาก็เลยมองว่าเออเขาก็ไม่ต้องเข้าก็ได้ยังไงเขาอ่านจากการสรุปการประชุมอยู่ดีแสดงว่าอย่างนี้การประชุมของน้องก็ไม่จำเป็นใช่ไหมครับก็ไม่จำเป็นว่าต้องเข้าประชุม
เอ่อไม่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าในการประชุมเนี่ยเราไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาที่มันเป็น หลักๆอยู่แล้วคือเราสามารถคุยเรื่องเล็กๆเล็กๆน้อยๆได้ปัญหาภายในห้องปัญหาภายในคณะสีครับ คือเราสามารถเสนอเสนอปัญหาของตัวเราเองมาในการประชุมได้ครับ
งั้น งั้นพี่ขอถามหน่อยครับถ้าอย่างนี้ สมมุติว่าถ้าเป็นพี่เป็นน้องในคณะสีทำไมพี่ถึงต้องบอกปัญหาภายในห้อง เพื่อแจ้งกับภายในคณะสีของตัวเองอะครับเพราะว่าทั้งๆที่มันก็เป็นปัญหาที่ภายในห้องก็จัดการเอง
เอ่อในส่วนนี้คือถ้าเขาแจ้งมาเนี่ยคือผมสามารถเอ่อผมและทีมงานสามารถเอ่อแนะนำแนวทางในการแก้ปัญหาได้ครับ
พี่ขอถามในนโยบายข้อที่สี่ที่น้องบอกว่า เอ่อประชุมแลกเปลี่ยนความรู้ในคณะสี่คือความรู้เกี่ยวกับอะไรอะครับ
อ่าเกี่ยวกับอะไรได้เกี่ยวกับอะไรก็ได้ครับเอ่ออาจจะเป็นการ อ่าพี่สอนน้องหรืออะไรอย่างงี้ครับแล้วก็อาจจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนในคณะสีครับ
แล้วถ้าประชุมกันไปแล้วแบบคนในคณะสีน้องไม่มีอะไรจะพูดเลยอะครับแล้วเนื้อหาที่น้องจะพูดอะคือเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เรื่องการแจกแจงเรื่องเอ่อเรื่องห้องเรียนสะอาดดีเด่นแล้วก็เรื่องห้องเรียนที่สามารถทำขยะเอ่อนำขยะมารีไซเคิลนำมานำมาขายได้มากได้มากครับ
แสดงว่าการประชุมหลักๆก็คือแจ้งเรื่องของขยะแล้วก็ความเรียบร้อยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าน้องเจอปัญหาที่ แบบ เจอปัญหาที่ไม่คาดคิดมาก่อนแล้วน้องต้องเพิ่มนโยบายขึ้นมา เพื่อจัดการกับปัญหาเนี้ยน้องจะจัดการยังไงครับ
เอ่อเจอปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อนใช่ไหมครับ ก็ เป็นการที่ที่พี่บอกคือเพิ่มนโยบายใช่ไหมครับก็เพิ่มนโยบายเกี่ยวกับปัญหานั้นๆก็ ผมก็จะพยายามสุดความสามารถเพื่อแก้ปัญหานั้นให้ได้ครับ
น้องครับ พี่มีคำถามว่าถ้าสมมตินาย A กับนาย B นะครับเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ลงสมัครประธานคณะสีทั้งคู่นะครับสมมตินาย A ไปสอบถามนาย B ที่โดนสัมภาษณ์แล้วและถามถึงคำตอบคำคำถามว่านาย B โดนคำถามว่าอะไรบ้างน้องคิดว่าการกระทำนี้จะเป็นการโกงหรือเปล่าครับ ไปคิดยังไงกับการกระทำแบบนี้
เอ่อผมคิดว่ามันเป็นการโกงแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่ควรรู้อะไรก่อนการสัมภาษณ์ครับคือมันควร เราควร เอ่อมันก็เหมือนการสอบครับคือเราไม่ควรรู้ข้อสอบมาก่อนครับ
น้องครับสุดท้ายพี่จะให้น้องฝากอะไรถึงคนในคณะสีหน่อยครับ
ครับผม ผมก็ขอฝากเอ่อไตเติ้ลศิวาลัยหมายเลขสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ผมคิดว่าถ้าทุกคนเลือกผมเข้าไปเป็นประธานคณะสีเนี่ยผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ